การกลับมาของ Ronaldo เกิดอะไรขึ้นบ้างกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและนี่คือ 5 ข้อที่เราสรุปมาให้ไขข้อสงสัยของแฟนแมนเชสเตอร์นะครับ ติดตามในเกมเองละเลงข่าวครับ
อร่อยติดขอบ ชอบชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ
ก่อนอื่นเลยนะครับ ยังอยู่ในยูนิฟอร์มที่เป็นคู่อริกันแต่เหมือนเดิมครับ เราสามารถพูดได้อยู่แล้วครับ เพราะว่าที่นี่คือสื่อกลาง และผมก็คิดว่าการชื่นชมคู่แข่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะฮะอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับที่พิมพ์เข้ามานะครับผมได้อ่านทุกคอมเมนต์เลยช่วงหลังๆมาเนี้ยในการทำเกมเองละเลงข่าวเนี่ยเราได้เห็นคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจเยอะมากรู้สึกปลื้มมากๆแล้วก็ดีใจแทนน้องๆทีมงานนะฮะไม่ว่าจะเป็นคนที่เรียบเรียงเรื่องราวอย่างน้องพีขอบสนามอย่างเงี้ยหรือว่าตัวผมเองหรือว่าน้องเจน้องอ๋องที่เป็นฝ่ายตัดต่อทุกคนรู้สึกดีใจมากงานจะออกมาไม่ได้นะครับถ้าผมจะมานั่งเล่าคนเดียวเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้ผมอยากจะฝากให้เพื่อนๆฝากคำชมไปยังทีมงานด้วยแล้วกันนะครับพวกเราทุกคนเนี่ยนะครับขอบคุณมากที่สนับสนุนเราแล้วก็ที่สำคัญคือผมรู้สึกปลื้มมากที่กระแสต่างๆนะครับมันเปิดกว้างให้กับผมมากขึ้นแล้วก็ผมได้ทำในสิ่งที่ผมอยากทำจริงๆสักทีหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเราอาจจะต้องเป็นคนอื่นตามบทบาทที่วางเอาไว้แต่วันนี้ให้ทุกคนรู้ได้เลยว่านี่คือผม 100% เรื่องของการหยิกแกมหยอกยังมีอยู่เสมอนะครับยังไงมันฟุตบอลเนี่ยมันก็ต้องบลัฟกันอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเราเข้าสู่โหมดของการวิเคราะห์เนี่ยเราต้องวางตัวให้เป็นกลางที่สุดขอบคุณทุกคนมากสำหรับทุกคำชมนะครับยังไงก็ถ้าอยากให้กำลังใจกันนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ขอบสนามเกมเองในเลงข่าวที่สำคัญนะครับช่องผมนะฮะมีช่องหนึ่งชื่อช่องเกมเองก็ไปกด subscribe กันได้นะครับเอาละเข้าเรื่องเลยนะครับเกริ่นมาซะยาวครับเรื่องราวของคริสเตียโน Ronaldo ครับด้วยความที่ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงของการเบรกทีมชาติเนี่ยนะครับมันเลยทำให้ข่าวสารต่างๆเนี่ยมันเลือกยากเหลือเกินที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังซึ่งคุณเบลก็ทำครอบคลุมไปหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นเชลซีนะครับหรือว่าอาร์เซนอลนะฮะหรือว่าเรื่องราวกระแสต่างๆที่เป็นกระแสหลักของโลกฟุตบอลเนี่ยพี่เบลเขาก็จะทำในขอบสนาม Special อยู่แล้วทุกคนไปติดตามได้ส่วนเกมเองเลงข่าวเนี่ยมันจะมาในมุมมองการวิเคราะห์เจาะลึกว่าเหตุผลมันคืออะไรบ้างเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับ Ronaldo เนี่ยมันเป็นกระแสหลักที่สุดที่เราสามารถพูดถึงได้นะครับส่วนเรื่องราวของลิเวอร์พูลเนี่ยผมก็ทำไปแล้วอาร์เซนอลเชลซีเดี๋ยวคงได้ทำแน่เดี๋ยวขอเป็นแมนยูก่อนข้อแรกเลยนะครับหลังจากการเข้ามาของคริสเตียโน Ronaldo เนี่ยนะครับมันเกิด Impact กับทีมมากขนาดไหนอย่างที่1ครับเรื่องเบอร์เสื้อนะครับที่เปลี่ยนมาสวมหมายเลข7เนี่ยผมย้ำอีกทีนึงว่ามันเป็นไปตามกฎพรีเมียร์ลีกอังกฤษทุกประการนะครับหลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับประกาศออกไปเรียบร้อยว่าคริสเตียโน Ronaldo จะสวมเสื้อหมายเลข7ลงสนามให้กับแมนยูในฤดูกาลนี้ซึ่งต้องบอกว่ามันถูกต้องตามกฎพรีเมียร์ลีกทั้งหมดเดิมทีตอนแรกเบอร์7ของแมนยูเนี่ยลงทะเบียนไปในนามของเอดิสันคาวานี่ซึ่งจะไม่สามารถเปลี่ยนได้ตามกฎพรีเมียร์ลีกข้อหนึ่งเนี่ยนะครับแต่ว่าถ้ามีนักเตะคนหนึ่งนะฮะในทีมที่ลงทะเบียนไปแล้วเนี่ยแกย้ายออกไปจะสามารถเปลี่ยนเบอร์เสื้อของนักเตะได้โดยสโมสรก็แจ้งไปยังพรีเมียร์ลีกอังกฤษเพื่อขอเปลี่ยนเบอร์เสื้อซึ่งแมนยูก็ทำทันทีครับและที่สำคัญที่เราต้องให้เครดิตมากที่สุดก็คือหลังจากที่แดเนียลเจมส์ออกไปครับเอดิสันคาวานี่ยกมือแล้วบอกว่าโอเคผมพร้อมที่จะเปลี่ยนเบอร์เสื้อไปเป็นเบอร์ 21 เพื่อทำให้เบอร์ 7 ว่างลงและคริสเตียโน Ronaldo ลงทะเบียนสวมเสื้อหมายเลข 7 ที่เจ้าตัวและสโมสรต้องการให้เขาสวมใส่ได้ครับคือกรณีนี้เคยเกิดขึ้นแล้วนะครับยกตัวอย่างในเคสของเวสต์แฮมเนี่ยอาร์นาโตวิชใส่เบอร์ 27 ลงเล่นไปแล้วครับแต่ขอเปลี่ยนเป็นเบอร์ 7 แทนในภายหลังก็ไม่ได้ผิดอะไรฮะก็เป็นไปตามกฎที่ระบุเอาไว้ถ้ามีนักเตะที่ออกไปอะไรแบบนี้ส่วนเรื่องสปิริตในทีมเนี่ยผมว่าเราต้องชื่นชมคาวานี่ครับและคาวานี่กับการสวมเสื้อ 21 ลงสนามเนี่ยเจ้าตัวก็สวมเสื้อในนามทีมชาติอยู่แล้วนะครับ Ronaldo เองก็โพสต์ขอบคุณผมว่าคนที่ควรได้รับเครดิตที่สุดคือเอดิสันคาวานี่ไปกันต่อที่ข้อที่2ครับหลังจาก Ronaldo เข้ามาครับมันเชื่อมโยงกับข้อแรกเลยนะครับข้อที่2เนี่ยเราพูดถึงการทุบสถิติขายเสื้อใน 12 ชั่วโมงแรกครับขายได้เท่าไหร่รู้ไหมครับ 32.5 ล้านปอนด์ครับขายได้เยอะกว่าค่าตัว Ronaldo แล้วครับมันเป็นไปตามที่เราคาดหวังเลยนะครับเพราะว่า Ronaldo เนี่ยไม่ได้นำพามาแค่ฝีเท้าแต่ว่าในแง่ของการตลาดเนี่ยเรื่องราวนอกสนาม Ronaldo ถือเป็นหนึ่งในนักฟุตบอลที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกเท่าที่โลกเคยมีมาเลยก็ว่าได้ครับมันเลยส่งผลให้การขายเสื้อของยูไนเต็ดเนี่ยขายดีเป็นเทน้ำเทท่าผลิตกันแทบไม่ทันน่ะก่อนอื่นเลยนะครับที่หลายคนมาพูดว่าแค่ขายเสื้อก็คุ้มแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ถูกซะทีเดียวนะครับคนที่คุ้มจริงๆเนี่ยอาจจะเป็น Adidas ที่ผลิตเสื้อแมนยูซะมากกว่าแต่ถามว่าสโมสรได้ส่วนแบ่งไหมก็คือได้แต่ว่าได้ประมาณสัก 10% ของรายได้คือมันเป็นตัวเลขไงฮะแต่ว่าเงินเปอร์เซ็นต์ที่ได้มาจริงๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะโดยเมื่อมีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับว่า Ronaldo จะใส่เสื้อหมายเลข7 shop หรือว่า store ที่ต่างประเทศเนี่ยก็เปิดขายทันทีนะครับแล้วก็เกิดสถิติใหม่ภายในเวลา 12 ชั่วโมงเท่านั้นครับซึ่งเป็นยอดขายสูงที่สุดในระยะเวลา 12 ชั่วโมงของประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกเลยนะครับนั่นหมายความว่ายูไนเต็ดจะได้ส่วนแบ่ง 10% จากรายได้ที่ขายเสื้อ Ronaldo ได้ก็ประมาณสัก 3.5 ล้านปอนด์แค่ค่าเสื้อเนี่ยก็จ่ายค่าตัว1ใน 4 ของ Ronaldo ได้แล้วนะครับนึกภาพว่าตอนนี้มันอาจจะไม่ใช่ 32.5 ล้านปอนด์แล้วนะผมว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันมีสิทธิ์ที่ส่วนแบ่งทางการตลาดตรงนี้เกี่ยวกับเรื่องของการขายเสื้อเนี่ยมีสิทธิ์จะไปถึง 5 ล้าน 6 ล้านปอนด์เหมือนกันนะผมว่ามันเป็นไปได้มันเป็นไปได้เพราะว่าเราเองเราก็ยังอยากได้ผมเนี่ยทักไปหาอาริเลยฮะคุยกับพี่ซันที่อาริบอกว่าพี่ซันมีเสื้อไหมครับเขามีเสื้อนะฮะที่อาริไปจองกันได้แต่ว่าเผอิญไม่มีไซส์ผม 3XL แต่ว่ามีใหญ่สุด 2XL ไปจองไปเลือกกันได้แล้วก็เขาจะมีบริการสกรีนด้วยนะครับก็ไปกันได้นะใครที่สนใจก็ไปที่อาริได้เลยนะครับอ่ะข้อที่3ครับมีคนบอกกันว่าคนยิงจุดโทษและฟรีคิกของยูไนเต็ดจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าข้อนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจที่เราต้องวิเคราะห์จริงๆแล้วเมื่อ2ข้อก่อนหน้านี้เป็น fact นะฮะแต่ว่าข้อนี้มันเป็นการคาดเดาก็คือต้องดูว่าโอเล่ กุนนาร์ โซชาจะตัดสินใจยังไงกับเหตุการณ์นี้ครับเพราะว่า Ronaldo เองเนี่ยเป็นนักเตะที่เป็นจอมยิงจุดโทษแล้วก็เหมาทั้งลูกจุดโทษแล้วก็ลูกตั้งเตะฟรีคิกอะไรแบบนี้อยู่แล้วคือเขาเคยทำได้ดีนะฮะแต่ว่าบรูโน่เนี่ยก็ทำได้ดีไม่แพ้กันเลยตั้งแต่บรูโน่เข้ามาสวมเสื้อแมนยูเนี่ยเขายิงจุดโทษไปทั้งหมด21ประตูนะครับและพลาดเพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้นครับในเกมกับนิวคาสเซิลซึ่งเกมนั้นเนี่ยแมนยูชนะสถิติยิงจุดโทษของบรูโน่เนี่ยยอดเยี่ยมมากนะครับนับตั้งแต่บรูโน่เล่นมาเนี่ยบรูโน่ยิงจุดโทษไปแล้วทั้งหมด41ประตูพลาดเพียง3ครั้งเท่านั้นนะครับคิดเป็น 93.2% ซึ่งถือว่ายิงจุดโทษได้โคตรแม่นเลยอ่ะบรูโน่คือคนที่รับหน้าที่ยิงจุดโทษของยูไนเต็ดณปัจจุบันนะครับเป็นมือหนึ่งตลอดถ้าเขาได้ลงเล่นอยู่ในสนามส่วนฟรีคิกเองเนี่ยก็เหมากับทุกลูกยกเว้นระยะที่ไกลมากๆก็อาจสลับเป็นแรดฟอร์ดในบางครั้งบางคราวนะครับแล้วเมื่อเทียบกับบทบาทในทีมชาติโปรตุเกสเนี่ยจะเห็นว่าพี่โดเนี่ยแกก็จะเหมาเรียบซะมากกว่าโดยเฉพาะจุดโทษเนี่ยซึ่งเราก็เห็นแล้วว่าในนัดกับไอร์แลนด์เนี่ยนะครับถึงแม้เขาจะเป็นคนโขก2ประตูพาทีมพลิกชนะเนี่ยแต่ก็มีข้อผิดพลาดที่ยิงจุดโทษไม่เข้าเหมือนกันในขณะที่หลายๆครั้งเนี่ยนะครับเมื่อบรูโน่ได้ยิงจุดโทษกับโปรตุเกสนะฮะบรูโน่ก็ยิงได้สำเร็จส่วนสถิติ Ronaldo ในการทำประตูจากจุดโทษตลอดอาชีพเนี่ยนะครับคือ 139 ประตู ซึ่งก็ถือว่าเยอะมากแล้วนะ แต่ก็พลาดไปถึง 28 ครั้งนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็เท่ากับ 83.2%ซึ่งก็ถือว่าน้อยกว่าบรูโน่ประมาณสัก 10%เลย แต่ว่าด้วยความที่ยิงจำนวนเยอะครั้งมากกว่านะครับ มันก็เลยทำให้อาจจะพลาดเยอะกว่ามันไม่แปลกเลยพอเห็นสถิติของทั้ง 2 คนเนี่ยทีนี้มันก็จะเกิดคำถามว่าสรุปหน้าที่ในทีมยูไนเต็ดเนี่ยจะเป็นใครยิงกันแน่ อันนี้ผมยังมองไม่ออกจริงๆนะฮะพูดตรงๆต้องรอดูว่าโซชาจะมีวิธีรับมือยังไง ผมว่า Ronaldo เองเนี่ยก็อยากที่จะยิงจุดโทษและอยากที่จะยิงฟรีคิก ส่วนบรูโน่เองก็ต้องรู้สึกว่าเขาก็ทำเรื่องราวจุดโทษได้ดีกว่า ผมเชื่อว่าบรูโน่เองเนี่ยอาจจะยอมเสียสละให้คริสเตียโน Ronaldo ได้ แต่ Ronaldo เองก็ต้องเสียสละให้บรูโน่ด้วย มันถึงจะออกมาเป็นสปิริตทีมที่แฟร์ที่สุด ยกตัวอย่างเช่น เรารู้ว่าบรูโน่ยิงจุดโทษได้ดีกว่าคริสเตียโนก็ต้องให้บรูโน่ยิง แล้วเรารู้ว่าฟรีคิก Ronaldo ดูน่าจะมันกว่า ไม่ได้บอกว่ายิงได้ดีกว่า แต่ดูหน้าแล้วจะมันกว่า ก็ต้องให้ Ronaldo ยิงฟรีคิก แบบนี้น่าจะ win-win บรูโน่รับผิดชอบจุดโทษไป Ronaldo รับผิดชอบฟรีคิก มันเป็นสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นในภาพมุมมองของเรา แต่ก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้นเพื่อให้ทั้งบรูโน่และคริสเตียโน Ronaldo ได้สร้างสปิริตทีมที่ดีนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยผมว่าหลายสื่อคงคาดการณ์ว่าคริสเตียโน Ronaldo จะเหมาทั้งหมดครับ เรื่องต่อมานะครับเป็นเรื่องที่เราวิเคราะห์อีกแล้วนะฮะคือกัปตันทีมเนี่ยตกลงจะเป็นใครกันแน่นะครับเพราะว่าตอนนี้มีทั้ง Ronaldo และแม็กควายอันนี้เป็นอีกหนึ่งประเด็นสำคัญนะฮะที่หยิบมาพูดเลยแล้วกันส่วนตัวผมเชื่อว่ายังไงโซชาเนี่ยคงยังไม่เปลี่ยนบทบาทกัปตันทีมนะแต่ว่ามันเป็นประเด็นที่แฟนบอลหยิบขึ้นมาแล้วก็เอามาคุยเล่นกันขำๆว่าเอ๊ะหรือจะมีการเปลี่ยนปลอกแขนหรือเปล่าเพราะต้องยอมรับว่าด้วยประสบการณ์นะครับแล้วก็บารมีของ Ronaldo เนี่ยเขาเองก็เหมาะสมกับปลอกแขนกัปตันทีมมากๆนะครับโอเคว่าอย่างป็อกบาวารานเนี่ยเคยคว้าแชมป์โลกมาแต่มันจะมีนักเตะคนไหนที่ประสบความสำเร็จรางวัลส่วนตัวเยอะกว่า Ronaldo อีกมันไม่มีแล้วนะครับล่าสุดเพิ่งทำลายสถิติยิงในทีมชาติ 111 ประตูคือพูดง่ายๆก็คือถ้าจะให้ Ronaldo สวมปลอกแขนกัปตันทีมเนี่ยมันไม่แปลกแล้วก็คงไม่มีใครติดใจหรอกจากทุกสิ่งที่ Ronaldo เป็นเนี่ยนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเปลี่ยนให้ Ronaldo จริงๆมันก็น่ากังวลเรื่องสภาพจิตใจห้องแต่งตัวจะมีบรรยากาศที่ไม่ดีหรือเปล่าแม็กควายจะรู้สึกน้อยใจไหมหรือว่าโอเคไหมกับการที่ต้องเสียบทบาทกัปตันทีมไปซึ่งเราจะเห็นว่าในการทำทีมของโอเลกุนาโซชาเนี่ยนะครับจะเน้นเรื่องของการวางรากฐานเป็นพิเศษเขาให้ความสำคัญมากๆนะครับกับบรรยากาศในห้องแต่งตัวเคมีด้านบวกของในยุคโซชามันเยอะมากนะครับมันแทบจะไม่มีข่าวเสียหายหรือว่ามีคลื่นใต้น้ำเลยว่านักเตะเล่นไล่โค้ชต่างๆไม่มีเลยดังนั้นประเด็นนี้ผมเชื่อว่าทางออกของโซชาก็คือเขาจะเคารพแม็กควายต่อไปด้วยการให้แม็กควายลงเล่นในฐานะกัปตันทีมในขณะที่ Ronaldo เองเนี่ยถึงจะไม่ได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมแต่เขาจะนำเอาความเป็นผู้ชนะความเป็นผู้นำลงสนามไปด้วยอยู่แล้ว Ronaldo ไม่จำเป็นต้องเป็นกัปตันทีมหรอกครับเขาก็นำคนอื่นอยู่เสมออยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องนี้แฟนยูไนเต็ดน่าจะคิดเหมือนกันว่าไม่ควรเอาปลอกแขนให้ Ronaldo และควรให้มันอยู่กับแม็กควายต่อไปเพราะถึงยังไง Ronaldo ก็มีความเป็นผู้นำในสนามอยู่แล้วครับข้อที่5นะครับเอฟเฟกของ Ronaldo ข้อนี้เนี่ยผมว่าค่อนข้างล้ำเลยฮะเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งโจทย์ที่ผมมองว่าเฮ้ยอันนี้ถูกพิสูจน์แล้วก็ดูเหมือนว่าจะจริงว่ะอย่างน้อยๆการมาของ Ronaldo เนี่ยมันจะเพิ่มทางเลือกที่หลากหลายขึ้นให้แนวรุกของยูไนเต็ดทีนี้มันก็จะทำให้กองหน้าเนี่ยยืดหยุ่นมากขึ้นมีกองหน้าที่เล่นลูกกลางอากาศได้ดีเพิ่มมานะฮะรวมถึงอาจจะช่วยกดดันนะฮะเค้นฟอร์มเก่งกองหน้าคนอื่นให้ดีขึ้นตามไปด้วยนักเตะที่โตมากับการดู Ronaldo แล้วก็เป็นไอดอลเนี่ยก็จะมีอย่างแรดฟอร์ดดู Ronaldo มาซิยาดู Ronaldo กรีนวูดดู Ronaldo ลินการ์ดเองก็เหมือนกันที่ก็เรียนรู้เทคนิคจาก Ronaldo นะครับซึ่งนักเตะพวกนี้จะได้เรียนรู้เทคนิคและทัศนคติวิธีการคิดการเล่นของ Ronaldo อย่างใกล้ชิดมากยิ่งขึ้น ซึ่งมันอาจทำให้พวกเขาพัฒนาขึ้นแบบก้าวกระโดดก็ได้ เพราะว่านักเตะที่มี attitude ในการลงเล่นที่ดีแบบ Ronaldo เนี่ยมันไม่ได้หากันได้บ่อยๆ อันไหนข้อดีก็เก็บไว้นะฮะ อันไหนไม่ดีเราก็ต้องตัดทิ้งไป เพราะ Ronaldo เองเนี่ยก็ไม่ได้เป็น Mister Perfect passion ที่ไม่ดีก็มีอารมณ์ฉุนเฉียวอะไรของเขาแบบนั้นแต่แน่ๆเรื่องของความทะเยอทะยานในการเป็นผู้ชนะ เรื่องนี้ Ronaldo มีมันอยู่เต็มเปี่ยมนะครับ มันก็อาจจะคล้ายกับในกรณีก่อนหน้านี้ของยูไนเต็ดแหละฮะ อย่างเช่นฤดูกาลที่แล้วกับการมาของอเล็กซ์เตเลสหลายคนคิดว่าเขาอาจจะมายึดตัวจริงก็ได้ แต่ที่ไหนได้เล่นไปเล่นมาลุคชอยิ่งดีขึ้นเฉยเลย คือเหมือนกับว่าเอามากดดันลุคชอ แล้วลุคชอดันพัฒนาตัวเองจนกลายเป็นแบ็กซ้ายระดับท็อปของยุโรปไปแล้วตอนนี้ ซึ่งนี่น่าจะเป็นช่วงพีคที่สุดของลุคชอแล้วครับในอาชีพการค้าแข้งหรือว่าอย่างในกรณีของวารานเองเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าเพิ่งจะย้ายทีมมา เราก็เห็นว่าลินเดเลิฟเล่นได้ดีขึ้น แบบผิดหูผิดตาเลยตั้งแต่นัดเปิดฤดูกาลแล้วแถมผลงานในทีมชาติสวีเดนก็ดีขึ้น ล่าสุดรับหน้าที่เป็นกัปตันทีมไปเรียบร้อยแล้วนะครับนั่นหมายความว่ามันมีการเข้ามาของซูเปอร์สตาร์และกดดันทำให้นักเตะชุดเดิมเนี่ยพัฒนาตัวเองมากขึ้น ไม่อย่างนั้นจะไม่มีที่ลงในสโมสรแล้วนะครับยังไงเนี่ยนะครับการมีนักเตะมากดดันแย่งตำแหน่งกองหน้าตัวเป้ากันมากกว่า 1-2 คนเนี่ยมันย่อมส่งผลดีต่อทีมอยู่แล้ว นักเตะที่มีอยู่ก็ต้องตั้งใจฝึกซ้อมมากขึ้น เพื่อจะหวังยึดตัวจริงให้ได้เรียกว่างานนี้ยูไนเต็ดมีแต่ได้กับได้ นี่คือทั้งหมดของข้อดีนะฮะขออนุญาตพูดถึงข้อเสียบ้างแล้วกัน โอกาสในการพัฒนาดาวรุ่งอาจจะลดน้อยถอยลงไปโดยเฉพาะเมสันกรีนวูดที่เรากำลังมองว่านี่คือดาวจรัสแสงครับถ้าไม่งั้นเนี่ยโซชาต้องเลือกครับว่าเมสันกรีนวูดจะต้องได้ลงเล่นและแรดฟอร์ดกับมาซิยาลจะต้องเป็นคนนั่ง เพราะยังไงก็แล้วแต่โซชาก็คงต้องใช้ซานโชคริสเตียโน Ronaldo และตั๋วมันจะว่างแค่ใบเดียวเท่านั้นครับสล็อตนั้นจะเป็นของใครกรีนวูดแรดฟอร์ดมาซิยาลมาซิยาลตัดทิ้งแรดฟอร์ดยังไม่หายแต่กรีนวูดจะได้ประจำการตรงนั้นแน่ๆแต่คำถามต่อมาก็คือเมื่อแรดฟอร์ดกลับมาฟิตสมบูรณ์กรีนวูดจะอยู่ตรงไหน ข้อนี้อาจเป็นข้อเสียเล็กๆ ที่เรามองเห็นแต่ผมเชื่อว่าด้วยการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ลงเล่นในหลากหลายถ้วย โอกาสในการลงสนามของเมสันกรีนวูดจะยังคงมีอยู่เสมอ และเมสันกรีนวูดจะเป็นไพ่โจ๊กเกอร์ใบเด็ดที่ลงมาในทีสัก 60-70 เพื่อสลับสับเปลี่ยนกับแนวบน นี่ถือเป็นตัวโจ๊กเกอร์ตัวหนึ่งที่น่าติดตามครับผมไม่อยากให้การเข้ามาของ Ronaldo นั้นหยุดการพัฒนาของเมสันกรีนวูดและผมเชื่อว่าถ้าผมรู้โซชาก็รู้ และทุกคนก็รู้ เราหวังว่าเมสันกรีนวูดจะก้าวกระโดดและพัฒนาไปเป็นกองหน้าที่เป็นระดับท็อปของยูไนเต็ดอีกคนหนึ่งครับ นี่คือทั้งหมดของเกมเองละเลงข่าวนะครับ เป็นไงบ้างครับกับการวิเคราะห์นะครับ 5 เอฟเฟกที่คริสเตียโน Ronaldo เข้ามาเปลี่ยนแปลงที่ยูไนเต็ดแม้ว่าจะยังไม่ได้ลงสนาม แม้แต่นาทีเดียวนะครับ รู้สึกยังไงบ้างและคิดว่ามีเอฟเฟกต์อื่นๆไหมนะครับ ลองพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับการเข้ามาของ Ronaldo ไม่ได้การันตีว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเป็นแชมป์แต่ข้อหนึ่งนะครับที่ผมเชื่อว่าแฟนยูไนเต็ดคิดก็คือซีซั่นนี้พวกเขาจะแฮปปี้กับการดูฟุตบอลจริงไหมล่ะครับอย่าลืมติดตามเกมเองนะครับพิมพ์เกมเองใน YouTube ก็ได้นะครับรวมถึงติดตามเกมเองละเลงข่าวและขอบสนามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
อร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ